ยองจ๋า ระยองต้องดังกว่านี้เดี๋ยวแพ้จังหวัดอื่น ระยองจ๋า โอ้ มาดูใครคะเนี่ย ด้านหลังนู่นมาดู มาดูป้าแจงหรือเปล่า ไม่เห็นพูด ข้างหลังนู่น ยกมือหน่อย มาดูใครอะจ๊ะ ถามข้างหลังข้างหน้าตอบเลย น่ารักที่สุด ระยองจ๋า เอาให้ดังกว่าเดิมอีกรอบหนึ่ง ระยองจ๋า เพลงเพราะไหมจ๊ะ เสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้ต้นข้าวหน่อยได้ไหมจ๊ะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ ค่ะ อุ้ย เจอกันอีกแล้ว สวัสดีค่ะ
ช่วงนี้เจอกันบ่อยจ้ะ
ค่ะ
นะครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณสำหรับพี่น้องชาวจังหวัดระยองด้วยนะครับบางคนก็บางท่านเดินทางมาจาก
ค่ะ
ชลบุรีนะครับผม นี่โอ้โห ด้วยรักด้วยชอบอะเนาะ
ค่ะ
ไม่เป็นไรโอ้พี่สาวใจเย็นๆสิ เดี๋ยวน้องต้นข้าวไปหา
เมื่อกี้ที่ต้องรีบเดินไปไม่ใช่อะไรคะ
ทำไมจ๊ะ
เป็นห่วงแม่ แม่ แม่พูดว่า จะเป็นตะคริวแล้ว ต้องรีบเดินไป เดี๋ยวแม่เป็นห่วงแม่
นะครับผม
เดี๋ยวแม่เป็นตะคริวให้แม่รีบไปนั่ง
นี่ นะครับ แนะนำตัวในอยลูกอย่างเป็นทางการครับ
ค่ะ อ่า อย่างแรกเลยต้องสวัสดีนะคะ พ่อพ่อแม่นะอยู่ที่นี่ แล้วก็ในโซเชียล หนูชื่อเด็กหญิงสุปรียาตาอุดม ชื่อเล่นชื่อน้องต้นข้าวค่ะ มาจากรายการดวลเพลงชิงทุนแชมป์ หกสิบแปด สมัย ปัจจุบันเรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง โรงเรียนกาญจนานุเคราะห์ โดยท่านผอ.ดรสมพงษ์เตชะรัตนวรกุลค่ะ
ปรบมือดังๆสักครั้งครับผม นี่นะครับผม
พี่ปิงค่ะ เมื่อวานหนูไปชลบุรีมา
งานอะไรลูก
งานวิ่ง วิ่งบัฟฟาโล
โอ้เดี๋ยวนี้พูดภาษาอังกฤษ
ใช่
สุดยอดเลยว่ะ นะครับวิ่งควายงาน
ไม่ธรรมดาค่ะ
ไม่ธรรมดา
พิเศษ
นะครับผม
คือเมื่อวานอย่างนี้ค่ะพี่
ทำไมลูก
ก็หนู หนูไปงาน วิ่งควายที่ชลบุรีใช่ไหมคะ
อ่า ครับ
และทีเนี้ยพอหนูร้อง ร้องเพลงไปด้วยเนี่ย
อ่า ครับ
ข้างๆเวทีหนูค่ะ
ทำไมจ๊ะ
ก็มีเวทีมวย
มีเวทีมวย
ใช่แบบมันก็จะเยื้องๆกันอยู่ตรงนู้น
อ่าแล้ว
ใช่ ทีนี้เสียงปี่มวยก็เข้าหูหนูตลอดอะ
อ๋อ
แล้วหนูก็แบบ
เอาไหมเอาไหม
หนูก็สู้กับเสียงมวยอะ
อ่า
แล้ว แล้วเมื่อวานก็คือ in-ear ไม่มีด้วย
ไม่มี ด้วย
ใช่
โอ้
สัญญาณหาย
บุญแท้
ทีนี้ ทีนี้ที่หนูพูดไม่ใช่อะไรค่ะพี่ปิง
ๆทำไมจ๊ะ
เพราะว่างานแต่ละงานเนี่ย วันนี้ครูเล่าให้ฟังว่า
ว่า
มีพ่อพ่อแม่แม่ที่เตือนบ่อย
ครับ อืม
อ่าที่หนูเตือนบ่อยว่าต้องเชิงบวกนะจ๊ะ
บวกนะครับผม
ก็ไปว่าเจ้าภาพบ้างอะไรบ้างนะ
นี่
ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ไม่สุภาพไม่ดีเลยนะคะ
เนาะ ครับผม
จริงๆแล้วการไปเจองานในแต่ละงานเนี่ยทั่วประเทศนะคะ ครูบอกเสมอ
ครับ
ว่าเราจะต้องเจอทุกบรรยากาศนะคะเจอทุกเวทีซึ่งเราต้องรับให้ได้
เลือกไม่ได้ ถูกต้อง ครับ เนาะ
เจอทุกเครื่องเสียง เราก็จะต้องสู้แล้วก็ต้องมีทัศนคติที่บวกเสมอนะคะ ต้องหาทางแก้ออกให้ได้
นี่ ครับก็เนาะนะครับผมบางทีบางครั้งเราเลือกไม่ได้หรอก
อ่าใช่ค่ะ
นะครับ แล้วอย่างตัวน้องเนี้ยลำโพงเล็กๆก็ผ่านมาแล้วนะครับจนลำโพงใหญ่จนกระทั่งเขาไล่บ้างให้ร้องบ้างอะไรบ้างนะครับผมน้องผ่านมาแล้วถือว่าแฟนเพลงแฟนคลับนะครับรักที่ตัวน้องจริงๆเนาะนะครับทุกท่านที่เจ้าภาพหาไปก็อยากให้ทุกท่านได้ชมนั่นแหละนะครับผมเพราะฉะนั้นขอสักนิดหนึ่งแล้วกันเนาะรักที่ตัวน้องรักที่ตัวน้องจริงๆนะครับทุกท่านก็จะได้มีความสุขทางด้านเสียงเพลงครับ
ค่ะ พี่ปิงคะแต่ว่าถ้าเราอยากให้ดีอะค่ะ
ทำไมจ๊ะ
ต้องต้องแนะนำเจ้าภาพนะคะ อย่างนี้ว่าถ้าจะให้ดีเนี่ยจ้างวงหนูไป
อ่า
วงหนูตึงมาก เล่นมันแน่นอนรับรองรับประกันได้ว่าถ้าจ้างไปนี่นะคะ สนุกทั้งคนดูและสนุกทั้งวงของเรา
อ่า ถูกต้องฮะ
พรุ่งนี้ค่ะพี่ปิงพรุ่งนี้ไปพบกับหนู
ทำไมจ๊ะ ครับ
และวงคารามาว
นี่
ได้ที่วัดไร่ขิงจ้า
วัดไร่ขิงนะครับผม
วัดที่ นครปฐมนะคะ
เต็มวง
พรุ่งนี้นะคะ
ครับ
นครปฐมเจอกันนะจ๊ะ
อ่า
เพราะฉะนั้นฝากไว้ด้วยนะคะฝากไว้ด้วยเมื่อวานนะคะชลบุรีนะจ๊ะห้ามว่าเจ้าภาพนะคะไม่ได้นะ
ครับ ขอเนาะ
เป็นนักร้องต้องสู้ทุกเวทีนะคะ
ครับนี่
ขอบคุณค่ะ
นะครับผมอีกนิดนึงอีกเรื่องหนึ่งนะครับวันนี้ทางน้องต้นข้าวมีเสื้อมาจำหน่ายด้วยนะครับอยู่ด้านไหนไม่รู้
อ่า หมดแล้วพี่ปิง
หมดแล้ว
จริงหมดแล้ว
ตัวที่คนขายใส่อะขายไหม
นี่เรียกป้าแจงก่อนป้าแจงป้าแจงคะนี่นี่ถอดถอดเสื้อขายหน่อย
มันจะดีเหรอ
ถอดแล้วก็แบบว่าเบี่ยง
อ่า
ไม่เคยเห็น
<laughs> นะครับผมก็ขอบคุณนะครับ
ค่ะ วันนี้ขอบคุณเจ้าภาพมากๆเลยนะคะ คนที่ประสานงานหนูมาพี่เก่งนะคะขอบคุณมากๆเลยประสานมาตั้งแต่หนูสมัยยังแบบยังเป็นแชมป์ดวลเพลงอยู่เลยนะคะ
นี่ ครับ อ่า
ยังอยู่ในรายการอยู่เลยหานานมากแล้ว
ครับ
เสียงปรบมือให้พี่เก่งหน่อยแล้วก็ทีมงานทุกคนเลยจ้า
ปรบมือหน่อย นะครับผมขอบคุณจริงๆนะครับขอบคุณทุกท่านที่นะครับรักน้องจริงๆช่วงนี้ครับแขกผู้เกียรติทุกท่านมีหนึ่งบทเพลงที่เมื่อคืนนี้
ค่ะ
ที่ชลบุรีขอมา
หรอ
วันนี้เราจัดให้ณ
ค่ะ
ตรงนี้ครับดวงจันทร์ไม่มีครับ
เดี๋ยวบทเพลงนี้นะคะรับรางวัลไปด้วยแล้วก็ร้องไปด้วย เดือนโดดดาวสกาวสวยเด่น ลมเอ้ยลมเย็นแอวมาไม้ป่าสวัย นกเขาเคียงคู่ บินคู่เห็นอยู่รำไร สวรรค์สองพันมากมายไม่ไกลไปจากความจำ ห่วงบางระกำยอ คิดถึงจริงๆแต่เพียงคำกับคน งาม ความรักรักที่ ไม่มีไกลจากความจำ ฉันนายเธอไม่จำลืมคำที่บอกรักกัน รักเอ๋ยรักใคร ไม่ไกลสุดสายตา มันทรมานดวงใจทุกข์ รำพัน อยู่ได้ เลยเธอลืมฉัน ลืมคืนที่เราพบกัน ลืมวันที่ฉันสุขใจ เดือนดับ ลับลงฉันคงคอยกา คอยหาเพียงเธออยากเจอลมเออดวงใจ จะร้ายก็ช่าง ไม่ช่างแอบติดเองใคร ฉันรักรักเธอกว่าใคร ต้องตายตายเพียงเธอ ขอบคุณมากๆเลยนะคะน้องน้ำชีแล้วก็น้อง น้ำหอม ขอบคุณค่ะ เดือนดับ ลับลงฉันคงคอยกา คอยหาเพียงเธออยากเจอลมเออดวงใจ จะร้ายก็ช่าง ไม่ช่างแอบติดเองใฉันรักรักเธอกว่าใคร ต้องตายทำไม มีเธอ ขอโทษนะคะ น้องผู้ชาย ขอบคุณค่ะ
ดวงใจไม่มีครับผม
ขอบคุณค่ะ โห
นะครับผม
รับรางวัลไม่ทั่วถึงไม่เป็น
บางท่านนะครับอย่าน้อยใจกันเนาะนะครับผม
ค่ะเดี๋ยวหนู รีบเดินไป
เดินรอบๆแล้วกันนะครับ ที่ยังไม่ได้นั่งอยากให้อยู่กันนานๆรักอ่ะ
ค่ะ ใช่
นะครับผม
อยู่ใกล้ๆกัน เดี๋ยวพอเรารับปุ๊บใช่ไหมคะ เมื่อกี้อย่างแม่หนูรับแล้วปุ๊บโอ้เดินมาตรงนี้หันมาอีกที
อ่า อ่า
เอาแม่ไปนั่งแล้ว หนูก็อยากให้พ่อพ่อแม่อยู่ใกล้ๆหนู
<laughs> นะครับผม เนาะอย่าไปไหนนะครับผม แขกผู้เกียรติทุกท่านครับอีกหนึ่งบทเพลงบทเพลงหวานๆตำนานลูกทุ่งนะครับผมอยากให้ทุกท่านได้รับชังได้รับชมกันนะครับวันนี้ศิษย์น้องคือต้นข้าวศิษย์พี่คืออาจารย์แฮมจะกล่อมบรรเลงบทเพลงนี้ให้ฟังครับคนกล่อมโลก
ค่ะ